โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม JUMP Assemble กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วกับเพื่อนๆเนาะว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้แบบว่าต้องการในส่วนตัวของตัวละครโกคูซูเปอร์ไซย่าสองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราจับได้มาเนี่ยเราต้องไปเปิดกาชาเท่านั้นครับผมเคยบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวในเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะมีในส่วนตัวของนารูโตะเข้ามาวันที่สิบใช่ไหมครับแล้วก็จะมีลูฟี่เนี่ยเข้ามาในวันที่ยี่สิบสี่และตัวละครที่แบบว่าเราเห็นแล้วเนี่ยก็คือตัวของโกคูแต่ว่าลูฟี่ไอ้ลูฟี่กับไอ้ตัวของ นารูโตะเนี่ยมันแบบว่าหามาใช้ยากเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเออผมจะไม่เปิดกาชาหรอกนะครับเพราะว่าเราเนี่ยรอเก็บไปเปิดกาชานารูโตะดีกว่าแต่คราวนี้ครับมันมีในส่วนของกิจกรรมครับที่เป็นกิจกรรมของมินาโตะครับมันบังคับให้เปิดกาชาครับกลายเป็นว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมเลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเปิดในส่วนของกาชานั่นเองนะครับเนาะอันนี้น่าจะปิงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาเนาะ เอ๊ะมันทำไมเป็นแบบนี้วะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะหลักๆแล้วเนี่ยตอนนี้เหมือนเขาบังคับให้ผมเปิดกาชาประมาณสิบสองครั้งประมาณสิบสองครั้งครับก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกเนี่ยเขาจะบังคับให้เราเปิดวันละสองครั้งสองครั้งสองครั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดสักประมาณสิบสองครั้งแล้วกันเพราะว่าผมจะเปิดไปใส่นารูโตะทีเดียวไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสออกโกคูครับโอกาสออกโกคูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณโอกาสเนี่ย เลทสีส้มนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นโกคูเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดได้ตัวละครสีส้มแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ใช่โกคูเหมือนกันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดวงครับแล้วก็โอกาสเนี่ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเรากดสิบครั้งเนี่ยถ้าเรากดสิบครั้งเนี่ยเราจะได้มีโอกาสเนี่ยประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกตัวสีส้มแล้วก็ตอนนี้ใบกาชาผมมีอยู่ประมาณสิบแปดใบแล้วก็เราสามารถใช้ไอตัวเพชรฟ้าเนี่ยในการซื้อใบกาชาเนี่ยหนึ่งใบเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรฟ้าได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรฟ้าเนี่ยค่อยไปเปิดในส่วนตัวของนารูโตะทีเดียวเยอะๆเลยแต่ว่าในคลิปนี้ถือว่าเอามาทำ quest แล้วกันครับเดี๋ยวเรามาลองกดดูมาปรับเข้าไป อ่ะเดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์แบบว่าเฮ้ยสีฟ้าไอ้เหี้ย สีม่วงเฮ้ยอ๋อ แสดงว่าถ้าตัวสีส้มออกมันต้องเป็นสีส้มครับ โอ้โห ได้ตัวสีม่วงอ่ะแต่ว่าจะเป็นตัวซ้ำไหมนะครับถ้าเราได้เนี่ยมันจะเป็นคูปองนะครับถ้าเราได้มาปุ๊บเราจะเป็นคูปองอ่า โอเคผมอยากเล่นเหมือนกันถ้าเราจะซื้อตัวละครตัวของไอตัว โนบุนาระไอตัวอะไรนะไอน้อง น้องไอเนี่ยในในไอตัว เอ่อมหาเวทผนึกมารเนี่ยตัวเนี้ยราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ อ่าคูปองนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเราได้ซ้ำอีกเราจะได้ประมาณคูปองคืนมาอยู่นะ อ่าแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ดีครับที่เราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเนี่ยไปซื้อเขานะครับเนี่ยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจะได้มาจากตรงนี้นะได้มาจากตรงนี้เห็นไหมอ่าตัวเนี้ยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วเพราะว่าเราได้มาแล้วนะน้องอ่าโนบาระนะครับโนบาระเนี่ยผมอยากเล่นเหมือนกันเป็น carry ที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดอีกสองครั้งครับอันเนี้ยคือรับของรางวัลก่อน อ่ะผมได้อูซบมาด้วยแล้วนะครับตอนนี้ได้อูซบแล้ว อ่าได้อูซบมารีวิวด้วยได้ได้โนบาระมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมมี carry เนี่ยที่จะเล่นเนี่ยประมาณสามตัวแล้วอ่าอิชิดะไอตัวอุซบแล้วก็โนบาระเหลือแต่ไอตัวของอะไรนะผมเหลือแต่ตัวของอ่าฟิเซอร์ที่เป็น carry แต่ผมแบบไม่ค่อยอยากได้มันเท่าไหร่ เอ๊ะทำไมมันเหมือนมันติด bug อ่ะ เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันไม่นับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่นับไอตัวของการเปิดกาชาเราอะ เฮ้ยมัน bug นะเนี่ยเดี๋ยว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  อ่าได้ตัวของอ่าไอตัวอันนี้มาด้วยนะครับอะไรนะอ่าแฮนค็อกนะครับ เฮ้ยทำไมเราเปิดกาชามันไม่นับวะ มันต้องนับสี่เดี๋ยวฮัลโหลเพื่อน มันติด bug ครับ What the hell ตอนนี้น่าจะติดบั๊กนะผมว่ากดรับของก็ไม่ได้ครับ แล้วก็ทำ quest เปิดกาชาไปอ่ะ ไม่นับด้วย เฮ้ยอะไรวะ เอา ทำไมเป็นอย่างนี้ฮัลโหลเซอร์ไพรส์แล้วผมจะได้ไอตัว ของอ่ามินาโตะพ่อนารูโตะไหมเนี่ยสังเกตครับมันติดบั๊ก ผมต้องน่าจะต้องน่าจะต้องออกเข้าใหม่นะนี่ เออก็หลักๆคือเปิดกาชาไปสิบครั้งก็คือได้โนบาระมาประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าโอกาสออกอ่าโอกาสออกตัวละครสีม่วงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเรากดไปหนึ่งครั้งเนี่ยโอกาสที่ออกเนี่ยก็จะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรแหละนะแต่ว่าตัวสีม่วงมันก็เอาตรงอยากได้ตัวสีทองมากกว่าแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือกิจกรรมบั๊กครับเออเหี้ยอะไรเนี่ยนะครับ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ฮัลโหล เอ้ยเอา โอ้โหแล้วคือกว่าจะได้มินาโตะเนี่ยต้องเก็บสองร้อยห้าสิบแต้มแล้วคือกิจกรรมมันอะไปบังคับลงแรงบังคับเปิดกาชาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเปิดกาชาสิบครั้งเห็นไหมเนี่ยมันจะบังคับให้เราเปิดกาชาวันละสองครั้งวันละสองครั้งวันละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบเอ้า ทำไมมันมันเป็นแบบนี้วะนะครับอะไรวะเนี่ยอันนี้ อันเนี้ยเปิดเดี๋ยวผมลองเปิดทีละครั้งดูนะ เอ๊ะทำไมหรือว่ามันหรือว่าเราต้องกดเปิดทีละครั้งวะมันถึงนับแป๊บนึงนะ อันนี้อันนี้คือเราเปิดกาชาไปแล้วอันนี้ อันนี้ลงดราก้อนบอล เนี่ยผมเปิดกาชาไปอ่ะ มันต้องเปิดสี่ครั้งอ่ะผมเปิดไปครั้งหนึ่งมันยังไม่ได้เลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมว่ากิจกรรมมันมันติดบั๊กปะวะ เนี่ยกดกิจกรรมกดรับของก็ไม่ได้ครับแสดงว่าตอนเนี้ย ผมมองว่าน่าจะติดบั๊กแล้วก็ระยะเวลาของตัวมินาโตะเนี่ยจะอยู่ถึงแบบว่า อันนี้เป็นเดือนสิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบห้าอ๋อโอเคแสดงว่ายังนานอยู่นานอยู่นานอยู่ก็คือตัวละครของเขาจะแจกอยู่ถึงเดือนสิบเอ็ดเลยก็คือเดือนพฤศจิกาวันที่ยี่สิบห้าแสดงว่าก็นานอยู่ครับไม่ต้องรีบก็ได้โอ้โหกลายเป็นว่าแม่งเหมือนมานั่งเปิดกาชาฟรีๆเลยก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับก็ถือว่าโอเคเหลืออีกนานอยู่นะครับก็เดี๋ยวให้มันกิจกรรมหายบั๊กผมว่าผมจะรอเปิดตัวนารูโตะทีเดียวอีกทีนึงแล้วกันเพราะซูเปอร์ไซย่าเนี่ยผมเฉยๆอ่ะโอกาสออก rate มันอย่างที่บอกครับโอกาสออกไอตัวโกคูเนี่ย คือจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้าผมไปเปิดตู้นารูโตะมีโอกาสที่จะได้โกคูเหมือนกันนะครับแต่โอกาส rate ออกนารูโตะเนี่ยจะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะได้ลูฟี่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้เนี้ยเปิดปุ๊บเนี่ยเรามีโอกาสได้ตัวละครสีทองเนี่ยทั้งหมดเลยแต่แค่อย่างที่บอกครับโอกาสตู้ rate เนี่ยมันแค่มากกว่าแค่นั้นเองเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ